ความรักที่แท้จริงคืออะไรครับ คือการได้รับหรือการให้ หลายคนมีความสุขเมื่อได้รับความรัก การดูแล และการเอาใจจากคนรัก แต่ความสุขนั้นมักจะสั้นและเปราะบาง เพราะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของอีกฝ่าย แต่ความสุขที่ยั่งยืนและมั่นคงที่สุดในความสัมพันธ์ คือความสุขที่เกิดจากการให้ครับ เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถยกระดับจิตใจของเราให้มองเห็นความสุขของเขาเป็นความสุขของเรา เมื่อนั้นเราได้ก้าวข้ามความรักที่เป็นเพียงความอยากได้ อยากครอบครอง ไปสู่เมตตาภาวนาที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่ขึ้นอยู่กับความสุขของคนรักนั้น คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลองฟังไปพร้อมกันครับ การเปลี่ยนมุมมองจากความสุขของฉันไปเป็นความสุขของเขา คือหัวใจสำคัญของการเจริญเมตตาและมุทิตาในชีวิตคู่ เมตตาคือความปรารถนาให้เขามีความสุข มุทิตาคือความยินดีเมื่อเขาได้ดีหรือมีความสุข ความรักแบบเด็กๆ มักจะเป็นความรักที่เน้นการรับ เราคาดหวังว่าคู่ชีวิตจะต้องมาเติมเต็มช่องว่างในใจเราทำให้เรามีความสุข แต่ความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีสติปัญญานำทาง คือความรักที่เน้นการให้ คือการที่เราค้นหาว่าเราจะสามารถทำอะไรให้คู่ชีวิตมีความสุขได้อย่างแท้จริง ความสุขที่เกิดจากการให้คือความสุขที่แท้จริง เริ่มจากการให้อิสระและความเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งความสุขของเขาอาจไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับความสุขของเรา เช่น เขาอาจมีความสุขกับการได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน ได้ทำกิจกรรมที่เขารักเพียงลำพัง หรือได้อยู่กับครอบครัวของเขา หน้าที่ของเราคือการยินดีในความสุขนั้น และให้พื้นที่ให้เขาสามารถแสวงหาความสุขนั้นได้อย่างเต็มที่ โดยที่เราไม่รู้สึกอิจฉาหรือน้อยใจ การให้พื้นที่ส่วนตัวคือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ ถัดมาคือการสนับสนุนความฝันและเป้าหมายของเขา ความสุขที่ลึกซึ้งที่สุดของคนเรา คือการได้ทำในสิ่งที่เรารัก และได้เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็น หน้าที่ของเราคือการเป็นกองเชียร์ที่ดีที่สุดของเขา การสนับสนุนให้เขาทำตามความฝัน แม้ว่าความฝันนั้นอาจจะทำให้เราต้องเสียสละเวลาหรือความสบายส่วนตัวไปบ้าง การเห็นเขามีความสุขและประสบความสำเร็จจากความพยายามของเขาเอง นั่นคือมุทิตาที่แท้จริง และความสุขของเขาจะสะท้อนกลับมาเป็นความภูมิใจและความสุขของเราอย่างแน่นอน และสุดท้ายคือการเสียสละเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความเต็มใจ ในชีวิตประจำวันมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราสามารถทำเพื่อความสุขของอีกฝ่ายได้ การกระทำเหล่านี้ที่เกิดจากความเต็มใจและปรารถนาให้เขามีความสุข จะเป็นพลังงานบวกที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้เติบโต เมื่อความสุขของเขาคือความสุขของเรา ความขัดแย้งก็จะลดลง เมื่อเราเน้นที่การสร้างความสุขให้เขา เราจะใช้พลังงานในการให้ แทนการเรียกร้อง เราจะพยายามทำความเข้าใจความต้องการของเขามากขึ้น และลดความสำคัญของความต้องการของเราลงชั่วคราว เมื่อคนรักรู้สึกว่าเราใส่ใจในความสุขของเขาอย่างแท้จริง เขาจะรู้สึกอยากที่จะตอบแทนและใส่ใจในความสุขของเราเช่นกัน ความรักจะกลายเป็นวงจรแห่งการให้และการรับที่สมดุล จงลองฝึกใช้ชีวิตโดยตั้งคำถามกับตัวเองในทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้คู่ชีวิตของฉันมีความสุขได้บ้าง เมื่อเราตั้งใจที่จะให้ความสุขแก่คนรัก ความสุขนั้นจะไม่ได้ไปไหนไกลครับ มันจะวนกลับมาเป็นความอิ่มเอมใจในตัวเราเองอย่างทันที ความสุขที่แท้จริงในชีวิตคู่ จึงไม่ใช่การยืนยันสิทธิ์ในความสุขของเราเอง แต่คือการขยายขอบเขตของความสุขของเราให้ครอบคลุมไปถึงความสุขของคนรัก จงใช้ชีวิตอยู่ด้วยการให้ความสุขอย่างไม่เห็นแก่ตัว แล้วความรักของคุณจะเบ่งบานอย่างไม่มีวันโรยรา จงเปลี่ยนคำว่า ของฉัน ให้เป็นของเขาในเรื่องของความสุขครับ เมื่อเราเห็นรอยยิ้มของคู่ชีวิต และรู้ว่ารอยยิ้มนั้นเกิดจากสิ่งที่เราตั้งใจทำด้วยความรัก นั่นคือความอิ่มเอมใจที่ไม่มีสิ่งใดมาเทียบได้ ความรักที่ยั่งยืนคือการเดินทางที่เรายินดีที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ การให้ความสุขแก่คนรัก คือการสร้างบุญร่วมกันในความสัมพันธ์ บุญที่จะคอยเกื้อหนุนให้ชีวิตคู่มั่นคงและร่มเย็น จงปลดปล่อยความสุขของท่านจากการต้องได้รับจากผู้อื่น แต่จงสร้างความสุขของท่านด้วยการมอบความสุขให้แก่คนรัก จงให้ความสุขของเขาเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างนำทางความสุขของคุณ แล้วความรักจะนำพาคุณไปสู่การเป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบครับ